มาถึงที่ไงมาถึงที่ มาถึงที่จะดึงเส้นให้ดู <laughs> นี่เส้นตรงนี้ดูนี่
อืม โอ้โห โอ้
เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นจมไง
เออ
สันจมนี่ไงนี่
โอ้โห
อืม เจ็บไหม
เอาเรื่องอยู่
นี่
ดังตับตับตับเลย
อืม ถ้าอยากดึงกันเยอะ อ่ะนอนหงายนอนหงาย
โอ้โห
เดี๋ยวดัดเส้นก่อนดัดเส้นประสาทก่อนดูสิ นี่ดัดเส้น ตึงไหม
ตึงครับ
เงียบกริบ
ไปไปลำลำได้เลย
ให้มาดูตรงนี้ดิ
เออ
อ่ะสอง สู้ๆไหม
yes
เอ้ยสามนิ้วเลย
<laughs> เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
โอเค นะ